ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็มาล่าหนูนาอีกเช่นเคยนะครับเรามาดักแปลงข้าว เขียวนะครับยังไม่เหลืองนะครับ ดักมาได้สามหลังสี่หลังแล้วนะครับ แล้วเราเดินดูต่อไปครับดูรอยหนูกัด ดินไว้นะครับ น่าจะมีตัวอยู่เยอะนะครับเนี่ยครับหนูกัดข้าวไว้นะครับ โอเค ลุยกัน ครับผมเราก็ดักบริเวณนี้ยังไม่เสร็จนะครับดักยังไม่เสร็จบ่วงหมดก่อนนะครับประมาณยี่สิบหลังแล้วก็ ยังมีรูหนูยังเหลือเยอะเลยนะครับเรายังไม่ได้เดินบริเวณนี้ท่าป่ามะม่วงเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรากลับไปพักแล้วก็เอาบ่วงกัน ครับผมตอนนี้เราก็ ดักบ่วงเกือบหมดแล้วครับ เหลือ สิบกว่าหลังนะครับ เดี๋ยวเราไปหาแปลงต่อไปกันครับเราดักบริเวณนี้เสร็จแล้ว โอเคเดี๋ยวเจอกัน ครับผมเดี๋ยวเรามาเดินดูข้างป่ามะม่วงตรงนี้นะกันนะครับ เมื่อก่อนมันเคยมีหนูอยู่นะครับ วันนี้ไม่ได้เดินนานละลองดูกัน ครับผมบ่วงที่เหลือเราก็ได้ล้อมเกาะนี้ไปหมดแล้วนะครับ โอเคกลับบ้านกัน เดี๋ยวเจอกันตอนสามทุ่ม ตอนยามหนู ครับผม ก็ได้ถึงเวลาออกมายามหนูแล้วนะครับสามทุ่มนะครับ กว่าจะไปถึงที่หมายก็ประมาณกับสามทุ่มครึ่งนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าว่าคืนนี้เราจะได้กี่แต้ม เดี๋ยวเจอกัน ครับผมเราก็มาถึงจุดแรกที่เราดักนะครับ โอเคนะครับเราเดินดูก่อนนะครับว่า พอมีไหม โอ้โหสองคันแรกก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเจอจุดต่อไป เราก็มาจุดที่สองนะครับเดินยามมาประมาณสิบกว่าหลังยังไม่เจอตัวเลยนะครับ ได้แค่แต่งบ่วงนะครับบ่วงรูดนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูอีโมงนี้กันครับเดี๋ยวเจอกัน ตัวแรกมาแล้วจ้า ตัวที่สองครับ ตัวที่สามจ้า ตัวที่สี่จ้า ตัวที่ห้าจ้า ตัวที่หกจ้า ครับผม ค่ำคืนนี้เราคงได้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเช้าเรามาลุ้นกันใหม่ คืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ เดี๋ยวเจอกัน ครับผมสวัสดียามเช้าครับเราก็ได้เวลามาเก็บ ที่ดักหนูนาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเช้านี้เราจะได้อีกกี่แต้ม แต้มแรกเช้านี้มาแล้วครับ แต้มที่สองจ้า แต้มที่สามครับ แต้มที่สี่จ้า แต้มที่ห้าครับ แต้มที่หกจ้า ครับผมตอนนี้เราก็ได้ยามเสร็จแล้วนะครับได้หกแต้มนะครับเช้านี้ เมื่อคืนหกเช้าหกก็โอเคอยู่ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวเจอกัน